จ๊เอ๋ โอ้โห สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับวันนี้มาซื้อข้าวหลามครับผมไม่ได้มานานเลยนะ ไม่ได้มานานเลย เดี๋ยวผมจะลงไปก่อน มีตังค์ไหม มีอยู่มีอยู่ สวัสดีครับโอ้ ทำไมวันนี้ไม่ค่อยมีคนขายเลยอ่ะ
ทำไมจะไม่มี
ไม่มีเหรอ เท่าไหร่อ่ะ มีไอ้บ้างเล็กไหมมีบ้างเล็กไหม
เอา พี่เอาเท่าไหร่
เอาร้อยหนึ่ง
อันนี้ได้ไหมคะ
อันนี้เหรอ สีอะไรนี่อะไรสีอะไร
มีดำขาวผสมกัน
อ๋อผสมกันนะ ขายดีไหมเนี่ย
ใช้ดีอยู่ค่ะ
ขายหมดทุกวันเลยเหรอ เรียนจบแล้วนี่ จบมสามแล้ว
เหลือสอบค่ะได้ได้วุฒิเปล่ามา
ฮะ จบ ใช่ไหมในวุฒิเปล่า คนคนให้คนให้ดอกไม้เยอะไหมปัดชิมอ่ะ
ก็เยอะอยู่
ใช่เหรอ เยอะเลยเหรอ
ค่ะ
ครับ
หายไปนานเลยพี่แซม
ฮะอุ้ยพี่ยังไม่ว่างเลยอ่ะ พี่เพิ่งว่างนะเนี่ย เพิ่งว่างก็โทรหาเลยปกติวันนั้นโทรมาเฟิร์นก็ไม่อยู่ อือ วันนั้นโทรมาเฟิร์นก็ไม่อยู่ไปไหนอ่ะ
วันไหน
ไม่รู้ดิ
ถ้าไม่อยู่ส่วนมากจะไปบ้านเพื่อน
ไปบ้านเพื่อนไปทำงานเหรอ
ไปทำงานด้วยไปเล่นด้วย
<laughs> ไหนแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน
ไม่อยู่ฝั่ง
ไหนแม่อยู่ทางไหน ฝั่งนู้นนะ นั่นนะแม่โอ้ เหลือกี่มัดเนี่ยเหลือกี่มัด
เก้าค่ะ
เหลือเก้ามัด เอามาอีกร้อยหนึ่งมา
เอาอันเล็กแล้วกัน
อันเล็กอันเล็ก จะได้แจกจ่ายราษฎรถูก สองร้อย สองร้อย เนี่ยไม่ได้มานานเลย
ใช่นานมากๆเกือบเดือนแล้วหรือเปล่า
ใช่ไหมนานมากๆเป็นเดือนยัง
เกือบเกือบ
เกือบแล้ว โอ้นี่ยังสวยเหมือนเดิมเลยเนาะ ยะ
ตัดหน้าม้าใหม่อย่างเออเลย
ใช่ไหมตัดผมมาใหม่เหรอ โอ้โห วันนี้มีคนมาขอถ่ายรูปยังเนี่ย
ก็มีแบบทุกคันที่มาซื้อก็คือถ่ายรูปหมด
อ๋อคือคันที่มาซื้อมาขอถ่ายรูปหมดเลย คันตะกี้ก็มาถ่ายรูป โอ้ ดังดังดังใหญ่แล้วนะเนี่ย ดังใหญ่แล้วยะ ไม่ไลฟ์สดอ่ะ
หนูไลฟ์แล้วเน็ตมันกระตุก
ใช่เนี่ย ปกติจะเห็นไลฟ์สดเนาะ
ขี้เกียจด้วยช่วงนี้เหนื่อย
อะไรเนี่ย
สติกเกอร์ เอฟ ซี เรามาแปะ
ใช่เหรอ
ใช่
ช่างมาร์ค ท้ายบ้านดอน อยู่ไสนี่
คนหนองกี่ค่ะ
น้องกี่เหรอ โอ้ เนี่ยเอามาติดไปเลยทุกคนเนี่ยติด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 
เดี๋ยวแม่แม่กำลังทำป้ายใหม่อยู่
ติดเต็มเลย ทำป้ายใหม่เหรอ ทำทำไมอ่ะป้ายนี้มันขลังแล้วดิ มันขลังแล้วเนี่ยป้ายเนี่ย
อ๋อทำให้มันใหญ่ๆ
อ๋อทำให้มันใหญ่ๆ
ได้
คนจะได้เห็น <laughs> บางคนขี่ผ่านก็ไม่เห็น
มันอันเนี้ยร้านหนูมันบังป้ายหมดเลยเนี่ย
ไหนตรงไหน
นั่นแหละอันนี้มันบังร้านข้างหน้าก็บัง
อ๋อไอ้นี่มันบาง ไม่ได้มานานเลย วันนี้มาซื้อตั้งสองร้อย กินเองไม่หมดแน่นอนหรอก
เราไปใส่สาย
เอาไปแจกจ่าย เอาไปให้ทีมงานกิน กินไม่ได้แล้ว แล้วแล้วพรุ่งนี้มีเรียนไหมเนี่ย
พรุ่งนี้หยุดค่ะแล้วก็อีกต่อไปก็สอบแล้วก็วันเว้นวัน
แล้วเราปิดเทอมวันไหน ไม่รู้
น่าจะวันที่ วันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามนี่แหละค่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบสาม ปิดเทอมแล้วมาขายทุกวันเลยใช่ไหม
น่าจะแบบนั้นดิ
เย้ <laughs> วันหนึ่งนี้ขายได้เท่าไหร่วันหนึ่งอะ
ช่วงนี้ก็ห้าหกพันประมาณนี้ค่ะ
วันละห้าหกพัน เยอะไหม เยอะเหรอ
แต่ก่อนยังไม่เกินสามพันอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก่อนไม่เกินสามพันแต่เดี๋ยวนี้ห้าหกพันเลยเหรอ อู้
ถ้าสงกรานต์สงกรานต์น่าจะได้หมื่นกว่าอยู่
ใช่อ่ะสงกรานต์ที่จะถึงนี่นะ
ใช่เพราะว่าสงกรานต์รถมันจะเยอะของ
โอ้มันก็เต็มนี่เลยเนาะ
สงกรานต์รถติด
ไม่สงกรานต์ทาง ตอนสงกรานต์วันแรกนี่ทางไหนมันจะติด เส้นทางนู้น อ๋อแต่ทางนี้จะโล่ง
แล้วขาเก่าก็ฝัน
อ๋อ ขายได้เป็นหมื่นแน่นอน
ใช่ค่ะ
แล้วสงกรานต์ไม่ได้หยุดเลยขายอย่างเดียว
หยุดวันที่สิบสี่วันหนึ่งไปเที่ยว
ไม่ได้ หยุดทำไม
แม่ไปเที่ยวให้หยุดหน่อย
ไปเที่ยวอยู่ไหน
อยู่ห้วยละไซน่าจะ
ห้วยละไซนี่อยู่ไหนวะเห็นแต่อื่นพูดเห็นแต่อื่นพูดไม่เคยไปสักที
อยู่ อยู่นู่นแหละ
ฮะ
อยู่สุรินทร์หรือเปล่าหนูไม่รู้หนูคิดว่าเป็นเขตบุรีรัมย์อยู่แต่ว่ามันเป็นของสุรินทร์
อยู่สุรินทร์เลยนะ ใช่ไหม มันมันเหมือนกับไอ้อะไรนะ
เหมือนทุ่งกุลา
เออเหมือนไหม เอามันมันเปิดใหม่เหรอ
เพราะว่า ที่นี่นะมันจะลึกกว่ามันเป็นมันเป็นบ่อขุดนั่นแหละแต่ว่าเขาทำแพทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมคนไปเยอะไหม
เยอะมาก
โอ้ เยอะมากเลย อู้รถเยอะมาก
นี่รถเยอะแต่ไม่ค่อยจอดนี่
ใช่ไหม รถเยอะแต่ไม่ค่อยจอด
แต่เมื่อวานจอดดีกว่า
อ่ะแล้วทำไมไม่โบกอ่ะ
ที่เกียจ
ฮะ ปกตินี่จะต้องเห็นโบกแล้วนะ
ไม่ปกติหนูก็ไม่โบกเนี่ยตั้งแต่ยังไม่ดังหนูก็ไม่โบก
ใช่เหรอ
มันขี้เกียจโบก
จอด <laughs> แล้วแต่จะจอดแล้วแต่จะจอดซื้อ
ไม่เพราะถ้าคนมันจะจอดทำยังไงมันก็จอด
ฮะ เออใช่ไหมถึงจะโบกให้ตายเขาไม่จอดเขาก็ไม่จอดเนาะ
ใช่
เออเราอยู่เฉยๆดีกว่าเนาะ เออ <laughs> ถึงคุณจะโบกให้ตายเขาไม่จอดเขาก็ไม่จอดเหมือนเดิมเลยเนาะ เนี่ยน้องเฟิร์สนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยคนก็มาเข้าละ
อยู่เฉยๆถ้าเขาจะจอดเขาก็จอดอย่างนี้นะ
อืม เออถ้าเขาจะจอดเขาก็จอดถ้าคนจะรักเหมือนกันเลยเนาะมันก็รักเหมือนเดิมแหละ เนี่ยทุกคนโอ้พี่ไปก่อนเนอะเดี๋ยวพี่มาอุดหนุนหน่อยสวัสดีค่ะ คนดังนะเนี่ย ไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมไปละ ผมอุ้ยขอข้าวหลามเยอะมากเลยรถเยอะมาก รถเยอะมากเดี๋ยวรอรอรถไปก่อน ไม่ไหวแล้วเรามาเหมานะครับ เรามาเหมาเรามาเหมา อู้ อู้หู ปิดประตูก่อน พี่ไปแล้วนะ อู้ อือ อันนี้แหละ ทุกคน กลับบ้าน ผมมาแต่บ้านกรวดครับ นี่ก็จะกลับบ้านแล้วไปทุกคนไปแล้วเด้อบ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วโอ้ผมไม่ได้มานานเลยนะทุกคน นี่แหละครับผมเพิ่งมา อุ้ยไม่ใช่เป็นเดือนเหมือนน้องว่า น่าจะเป็นเดือนนะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนน้องได้นะครับแวะอุดหนุนน้องได้นะ ก็ มาซื้อน้องเยอะๆครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับเดี๋ยวผมจะ มาหาน้องบ่อยๆเนาะถ้าใครคิดถึงเนาะ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม